สวัสดีค่ะ News ข่าวนะคะ ก่อนไปรับชมข่าว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กันพร้อมกับรับชมข่าวใหม่ๆ ทุกวัน พยากรณ์อากาศ 7 วันข้างหน้าจากกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ระหว่างวันที่ 23 พฤษภาคม ถึง 29 พฤษภาคม 2563 การคาดหมายในช่วงวันที่ 23 ถึง 25 พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับมีหย่อมความกดอากาศต่ำปกคลุมบริเวณอ่าวตังเกีย ทำให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออกและภาคใต้ มีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางแห่ง ส่วนในช่วงวันที่ 26 ถึง 29 พฤษภาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมทะเลอันดามันและประเทศไทย ประกอบกับมีลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคตะวันออก ภาคเหนือตอนล่างและภาคกลาง ยังคงทำให้บริเวณดังกล่าวมีฝนเพิ่มมากขึ้น ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกยังคงมีฝนตกต่อเนื่องและมีฝนตกหนักบางแห่ง สำหรับคลื่นลมบริเวณทะเลอันดามันมีกำลังอ่อนลง ภาคเหนือในช่วงวันที่ 23 ถึง 26 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10 ถึง 20 ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 24 ถึง 28 องศาเซลเซียส สูงสุด 37 ถึง 40 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 27 ถึง 29 มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34 ถึง 37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่งในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม อุณหภูมิต่ำสุด 23 ถึง 26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33 ถึง 38 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 20 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางในช่วงวันที่ 23 ถึง 24 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20 ถึง 30 ของพื้นที่ ส่วนมากทางด้านตะวันตกของภาค อุณหภูมิต่ำสุด 26 ถึง 28 องศาเซลเซียส สูงสุด 37 ถึง 40 องศาเซลเซียส ส่วนในช่วงวันที่ 25 ถึง 29 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40 ถึง 60 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10 ถึง 25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-60 ของพื้นที่ตลอดช่วง และมีฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด 23-25 องศาเซลเซียส สูงสุด 32-36 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-40 ของพื้นที่ตลอดช่วง อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 33-37 องศาเซลเซียส ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูง 1-2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 40-70 ของพื้นที่ตลอดช่วง กับมีฝนตกหนักบางแห่ง ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลมีคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร อุณหภูมิต่ำสุด 23-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 31-36 องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในวันที่ 23-24 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 20-30 ของพื้นที่ ส่วนในช่วงวันที่ 25-29 พฤษภาคม มีฝนฟ้าคะนองร้อยละ 30-40 ของพื้นที่ ลมตะวันตกเฉียงใต้ความเร็ว 10-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง อุณหภูมิต่ำสุด 24-26 องศาเซลเซียส สูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ประกาศณวันที่ 23 พฤษภาคม 2563